One, two, three, come on!
Come on, come on.
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน สวัสดีจ้า พบกับช่องไทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายโซกุสุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ว่าแม่นหมอลำหลงวงนะคะเมื่อกี้กับเปิดขึ้นมานิดหนึ่งมวนๆนะคะ วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะคะข้างนอกอากาศ 22-23 องศาได้แสงแดดกำลัง อุ่นๆขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เที่ยงบ่ายมาแล้วนะคะ ทำความสะอาดบ้านโซนนู้นโซนนี้กันช่วงนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ว่าจะลงน้ำยาอะไรบ้านหน่อยหนึ่งนะคะเคลือบเงาไม้ของบ้านหน่อยหนึ่งเพราะว่าวันเสาร์นี้ญาติพี่น้องฝั่งทางพ่อใหญ่ก็จะมา ปาร์ตี้มางานเลี้ยงสังสรรค์กันคือโตโต้เองกับพ่อใหญ่ก็จะจัดงานเลี้ยงให้พ่อแม่พี่น้องปีละครั้งก็ว่าได้ก็จัดรวมกันคือวันเกิดเราวันเกิดพ่อใหญ่รวมใส่กันทีเดียวนะคะช่วงเที่ยงมา วันเสาร์ก็จะ ดื่มกาแฟด้วยกันกินเค้กกินอะไรประปรายก่อนเพราะโตโต้กับพ่อใหญ่ก็จองร้านอาหารไว้บ่าย 2 โมงนะคะเทศกาลเยี่ยมยามถามข่าวกันฤดูร้อนตอนนี้อากาศดีๆก็จะเป็นประมาณนี้ฝั่งทางฮอลแลนด์หรือว่าฝั่งทาง ยุโรปนะคะ นี่ก็เลยเที่ยงบ่ายมาแล้วยังไม่ได้กินข้าวนะคะนี่ก็โยเกิร์ตนะคะธัญพืชแล้วก็อินทผลัมเหมือนเดิมค่ะกินประมาณนี้แล้วก็อาจจะกินกล้วยกินผลไม้หน่อยนึงนะคะ วันนี้ใส่หมวกแบบนี้ก็คือว่ามันวันนี้กลางเมืองก็มีงานเทศกาล คอนเสิร์ตใหญ่ของ ชาวเราชาวโตโต้นี่แหละค่ะเกคอนเสิร์ตก็ว่าได้นะคะก็คิดว่าเย็นนี้ก็จะไปร่วมงานเหมือนกัน ถ้าได้ถ่ายคลิปก็คือจะได้เห็นกันนะคะถ้าถ่ายส่วนมากก็จะได้เป็นคลิปสั้นคิดว่านะครับเพราะว่าหลากหลายบทเพลงที่เขามาเล่นก็ติดลิขสิทธิ์ก็คงจะยากหน่อยหนึ่งนะคะจริงๆแล้วก็อยากจะถ่ายให้ ทุกคนได้ดูทุกคนได้เห็นหมดนะคะไม่ว่าโตโต้จะไปไหนช่วงเที่ยวแบบไหนสนุกสนานแบบไหนก็อยากให้แฟนคลับ FC ได้เห็นด้วยกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปติดกับเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์อะไรมันก็ยากสำหรับการทำช่อง YouTube ก็ต้องระมัดระวังหลากหลายเรื่องก็ว่าได้ถ้าถ่ายติดหน้าคนเยอะใครชอบใครไม่ชอบแล้วมันก็จะวุ่นวายมีปัญหา ถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตแบบนี้ก็คงจะได้ถ่ายคลิปสั้นแล้วก็จะถ่ายสัดๆไปทุกคนได้เห็นคร่าวๆหน่อยนึงนะคะ จุดประสงค์หลักที่เขาจัดงานตรงนี้ก็คือเพื่อความเท่าเทียมกันของสังคมของเพศของมนุษย์ก็ว่าได้นะคะจะเป็นเพศไหนก็ช่างนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนเท่าเทียมกันนะคะ ยิ่งโตโต้มาอาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์ก็คือเป็นประเทศแรกนะคะที่ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันได้ถูกต้องตามกฎหมายผู้ชายแต่งงานกันได้กับผู้ชายสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้แบบถูกต้องตามกฎหมายเป็นประเทศแรกของโลกนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศแรกแล้วเราจะประเจิดประเจ้อทำทุกอย่างอย่างโตโต้กับพ่อใหญ่จะเดินเหินตามเมืองตามสถานที่ต่างๆตามสังคมการจะจับมือถือแขนกันจูงกันอะไรอย่างนี้บางครั้งคนอื่น ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะชอบเราถึงจะอยู่ในประเทศแรกๆที่เขาจัดงานแบบนี้เขา สนับสนุนเรื่องแบบนี้โดยตรง จริงๆจังๆแต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวเรานะคะถ้าโตโต้กับพ่อใหญ่เดินเนี่ยนอกรอบเมืองรอบนอกตามสวนตามอะไรคนไม่ค่อยมีก็อาจจะจับมือกันเดินบ้างเป็นบางครั้งหยอกกันเล่นนิดนึงแต่ถ้าเข้าเมืองไปย่านคนเยอะๆชุมชนอะไรต่างๆเราก็จะไม่จับกันนะคะแต่เขาจัดงานคืนนี้ก็รณรงค์ค่ะคุณจะเป็นอะไรก็ช่างจะเป็นเกย์เป็น ladyboy เป็นอะไรมาร่วมงานกันหมดส่วนมากผู้หญิงกับผู้ชายแท้ๆนี่แหละค่ะงานนี้เยอะกว่าเขาเลยทีเดียวก็ว่าได้แล้วก็จะมีพวก ladyboy ใส่ชุดเป็นนางพญาเป็นนางผึ้งนางหงส์นางนกยุงนะคะขึ้นเวทีกันเยอะมากสำหรับคืนนี้นะคะ แต่ ladyboy สวยก็ต้องยกให้ประเทศไทยของเรานะคะ ถ้าอยากดูการโชว์แบบสวยๆอลังการก็นู่นแหละค่ะอากาซาทิฟฟานี่ฝั่งทางพัทยากระเทยสวย ladyboy สวยแต่ฝั่งทางฮอลแลนด์ฝั่งทางต่างประเทศ เขาก็แต่งกันขึ้นมาแบบแมนๆแต่งแบบหญิงแบบอะไรเขาก็ ถือว่าเน้นความสนุกซะมากกว่านี่แหละค่ะเขาก็จะให้เราได้เห็นความหลากหลายทางเพศเพศไม่มีคำว่าจำกัดก็ว่าได้นะคะเขามองกันแค่ความเป็นคนเท่านั้นนะคะแล้วก็เดือนหน้าไปก็งานใหญ่ที่เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ว่าจะไปร่วมงาน เหมือนกันนะคะจองโรงแรมไปแล้ว2 วันนะคะก็งานเขาจะมีขบวนแห่ต่างๆตาม ริมคลองตามท้องทะเลไปนะคะเราก็จะได้เห็นความสนุกตรงนั้นก็ถือว่าไปเที่ยวเมืองหลวงปีละครั้งสองครั้งก็ว่าได้นะคะตัวเองอยู่ฮอลแลนด์มา8 ปีก็ชอบนะคะชอบเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมตลอดไปฤดูไหนก็สวยงามแตกต่างกันไปเพราะเป็นเมืองหลวงสลับลำคลองนะคะก็สวยไปคนละแบบแต่ถ้าเราไปเมืองไทยเราก็ชอบเมืองไทยนะคะเราไม่เคยได้ลืมบ้านเกิดนะคะบางคนก็คิดว่า เห็นเพื่อนว่าเหมือนกันเธอคงชอบเมืองนอกมากนะคะพูดถึงแต่เมืองนอกแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ เราปรับตัวไปกับสถานที่ที่เราอาศัยอยู่ก็ว่าได้ตอนนี้เรารู้ว่าเราอยู่เมืองนอกเราถ่ายคลิปทำอะไรเราก็ต้องเป็นสไตล์เมืองนอกไปแต่ถ้าเรากลับไปบ้านเยี่ยมบ้านเกิดยิ่งปีนี้ตัวเองกับพ่อใหญ่ ก็จะไป3 เดือนเลยทีเดียวไปบ้านเรานะคะทุกคนก็จะได้เห็นช่วงนู้นนะคะการเที่ยวที่ไหนอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับใครก็ช่างก็จะได้เห็นทางบ้านเรานะคะโตโต้อยู่เมืองไทยโตโต้ก็จะถ่ายคลิปสไตล์เมืองไทย หลากหลายอย่างผสมกันไปแต่เราอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ได้ว่าประเทศนู้นสวยประเทศนี้ดีประเทศนี้ไม่ดีความดีความสวยของแต่ละประเทศแตกต่างกันไปนะคะ แต่แค่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่จุดไหนแค่นั้นเองนะคะอย่างไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เราก็รู้ว่าสวิตเซอร์แลนด์สวยแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้น อย่างเราอยู่เมืองไทยเราก็รู้ว่าสวยแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็จะไปคนละสไตล์กัน เราจะไม่เทียบไม่เปรียบเทียบกันนะคะ อย่างความสุขก็เหมือนกันนะคะสุขใครสุขมันสุขฉันไม่เกี่ยวกับใครมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่งานนี้ของ เมืองเขาจัดงานใหญ่กลางเมืองนี้นะคะเขาก็รณรงค์หลากหลายเรื่อง แรกๆเขาอาจจะมีการเดินธงสีรุ้งนี่แหละค่ะอาจจะเดินรอบๆเมืองไม่รู้กี่โมงนะคะโตโต้ไม่รู้จะได้ไปเดินกับเขาหรือเปล่าแต่คิดว่าคอนเสิร์ตจะไปดูกันอยู่นะคะอาจจะดูถึงจนดึกเลยก็ว่าได้นานๆทีก็ปล่อยแก่นิดหนึ่งนะคะสมัยก่อนตัวเองเที่ยวตลอดนะคะอยู่ทางเมืองไทยตอนที่อยู่ฝั่งทางพัทยายิ่งเป็นเมืองกลางคืนด้วยนะคะกว่าจะหลับจะนอนกันตี 2ตี 3ตี 4แต่มาตอนนี้เราก็ปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างเราก็อยู่กับแฟนซะส่วนมากกลางคืนเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ค่อยได้ออกนะคะนานๆถ้าออกกับแกก็ออกไปเต็มที่ก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ง่วงนอนแล้วสงสัยเราแก่แล้วนะคะแป๊บเดียวก็ง่วงแล้วค่ะก็รีบกลับมากันอย่างแต่คืนนี้ก็ว่าจะฝืนอยู่สักถึงเที่ยงคืนไม่รู้จะยังไงนะคะดูก่อนว่าจะสนุกไม่สนุกนะคะ แล้วก็รัฐบาลของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นสสเป็นตำแหน่งไหนก็ช่าง ที่นั่งอยู่ในรัฐสภา ladyboy ก็มีเป็นเกย์ก็มีนะคะเขาเอาความรู้ความสามารถเท่านั้นนะคะเขาไม่ได้ยึดถือว่าคุณเป็นเพศไหนนะคะยิ่งตอนนี้รัฐบาลประเทศเนเธอร์แลนด์นายกลาออกไปอาทิตย์2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะอีกหน่อยก็เลือกตั้งใหม่นะคะเขากำลัง ดูกันอยู่ว่าใครอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นายกคนต่อไปนะคะต่อจากนายกมาร์ครุตเตอร์นะคะอาจจะเป็นผู้หญิง พรรคเดียวกันกับ นายกคนที่ผ่านมาก็ได้หรือว่าจะเป็นคนใหม่มีคนหนึ่งนะคะเป็นเกย์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่เราก็ลุ้นอยากให้เขาเป็นนายกเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ ความเท่าเทียมกันนะคะเอาความรู้ความสามารถเท่านั้นอย่าไปมองว่าแบบนี้แบบนั้นคนนั้นทำงานไม่ได้คนนี้ทำงานไม่ได้ผู้หญิงผู้ชาย lady boy เกย์มีมือมีตีนมีมันสมองเหมือนกันที่จะพัฒนาประเทศชาติที่จะทำงานได้นะคะ นี่แหละค่ะความหมายก็คือสีรุ้งก็คือความหลากหลายนี่แหละค่ะความหลากหลายความเท่าเทียมกันรณรงค์กันเข้าเถอะค่ะวันบางคนนะคะอาจจะคิดว่าโอ้ยเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าคนมีอคติก็จะคิดไปอีกแบบหนึ่ง อย่างเราเป็นแบบนี้ใช่เราเหมือนพูดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าก็จะว่าประมาณนั้น แต่ก่อนโตโต้เวลาไปบ้านเราไปเมืองไทยก็เหมือนกันนะบางคนไม่ชอบเราก็จะว่านู่นว่านี่แต่วันนี้คุณยังไม่มีลูกไม่มีหลานที่เป็นเพศที่3เพศที่4ที่5บางครั้งคุณก็อาจจะไม่รู้หรอกแต่วันต่อไปคุณไม่แน่ลูกหลานเหลนหล่อนคุณเผื่อคุณมีแบบนี้ขึ้นมานั่นแหละค่ะคุณก็ศึกษาไว้ดูไว้แล้วกันว่าเป็นแบบไหนจะเป็นเพศไหนก็ช่างขอให้เขาเป็นคนดีของสังคมไม่ทำความเดือดร้อนให้พ่อให้แม่ให้สังคมนั้นก็พอแล้วค่ะ จริงไหมคะขอให้เขาทำมาหากินได้เรียนรู้ได้มีความรู้ใส่ตัวเองพัฒนาประเทศชาติเป็นพัฒนาชีวิตตัวเองได้ไม่เดือดร้อนพ่อแม่นั่นแหละสำคัญที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดของพ่อแม่พี่น้องที่อยาก จะได้ก็คือเรื่องพวกนี้นะคะอย่างลูกหลานหรือหล่อนตัวโต้เองก็เหมือนกันนะคะไม่ได้คิดว่าคนนั้นจะมาเป็นเหมือนเราหรือไม่เป็นเหมือนเราลูกพี่ลูกน้องอะไรก็ช่างนะคะไม่ได้สนับสนุนแต่ถ้าเขาเป็นขึ้นมาแล้วมันก็เรื่องของเขานะคะเพราะว่าเป็นแบบนี้มันไม่ใช่โรคติดต่อนะคะจะได้ติดต่อกันได้อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันด้วยจ้านอกบ้านบ้างในบ้านบ้างนั่งคุยกันบ้างมีอะไรก็คุยสู่กันฟังอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะตามสบายนะคะสำหรับแฟนคลับ FC ทุกคนยังไงก็ดีใจมากๆที่มาติดตามกันนะคะคอยให้กำลังใจกันอยู่เสมอมาขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะบ๊ายบายค่ะ